สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง FC IN LOVE Official รวมความน่ารักของบ้าน เอ บี ขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง FC IN Love Official ด้วยนะครับ
ตกใจตกใจ ตื่นคนเดียว
น้องเพชรยังไม่ตื่น วันนี้น้องพลอยครับ
จ้า ตายสามคนแม่ลูก ก็ตายน้ำสาม พ่อแม่ลูก
หมูโชว์ป้าป้าด้วย
สาธุสาธุ จ้า
เลี้ยงจมูกพ่อเลยลูก
สาธุ
พ่ออุ้มที่ได้ตายเมื่อกี้แม่แอน
ขอบคุณ ขอบคุณคุณป้าคุณยาย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากเลย ของฝากเยอะเลยเสื้อผ้าใส่ไม่หมดแล้วเดี๋ยวใหญ่ก่อน โตก่อน
ผ้าเยอะมาก
เสื้อผ้าเยอะมาก
ค่ะดูแม่ขอบคุณ แม่ขอบคุณ
อ่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายแล้วลูกเลย บ๊ายบาย
บายแล้วบ๊ายบายแล้วพอแล้ว
เอาไปนอนซะ
หลับพร้อมกันแล้วก็พี่ใหม่
ไม่มันจะรีบ
ไม่เมาค่ะ แล้วจะกินไรกับซัดโพด
รับแบงค์ยิบตังค์
ดีนะไม่ร้อง
จ้าโชคดี กลับบ้านแล้วสิ
มวนวะ มวนมวนเลย เดือไป
สวัสดีค่ะ
เอาเปล่า
อี ตื่นแล้วเหรอคะตีสามกว่า
เอาว่าเป็นขาบแล้วดาราสาว ยังไง เอาไล่เด้อเอาไล่เอานั่นแล้ว
ยิ้มหวานก่อน โอ้ใครหอมแก้มหนูนะลูก อ่ะ ขออุ้มได้ไหม
นอนเลยครับ
ขออุ้มได้ไหมคะ
นอนของกระตูนบอย
ไอ้ลงดิ
ตาเอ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 
ไอจะไอ
คือบนอน คือบนอนจ้า
คนหน่อย
คือบนอน คือบนอนหูมันเดือดนี่
บวย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย มา อึบอึบอึบเอาบ๊ายบายแม่นอนก่อนบ๊ายบายก่อน
ไปนอน
แม่นอนก่อน
ว่างไหมครับ
หนูยังไม่ซื่นเลย โอ้ย
งอแงเหรอ
หนูไปก่อนเด้อแม่ หนูกลับบ้าน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
จุ๊บ จุ๊บได้ไหมคะ จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
น่ะ
ได้ยินเสียงแม่แอนไหม
อุ้ยปากหมู
ปากหมู
เอาหมูใส่แม่ โอ้ย เฮ้ยยิ้มหวานกันยิ้มหวานหน่อย
พ่อใหม่ไปยังลูก
ไปแล้ว
เก่งมาก
ไม่มีไม่ อุ้มอุ้มตื่นแต่เช้า แม่ ตื่นแต่เช้าหนูว่าท่านนอน
พี่ออน เพิ่งเห็น
จุ๊บเอาแก้มมา แก้มมา
เยอะบีไหมล่ะ
โอ้ย โอ้ย